ลูกสาวจากแดนดินแดนแห่งไกล ที่พวกเรารอคอยมาแสนนาน จงเอาพลังความเข้มแข็งของเราไปอยู่กับเจ้า แล้วก็จงกำอนาคตของอาณาจักรของพวกเราด้วยด้วย อยู่ๆก็ได้ความสามารถเลยทุกคน น่าจะเกี่ยวแล้วตอนนี้ต้องเกี่ยวมันนะจ๊ะแม่เกี่ยวแล้วแหละโอ้อะไรอะใช่ไหมเราว่าใช่อ่ะ เพราะว่ามันมันแมปนี้มันคือมีไอ้วงวงเยอะมากเลย Crawl Clawline Bow the Ancient Art กด แซด แอล นั่นแหละ น่าจะเกี่ยวแหละ Finding the needle as a harpoon harpoon อ่ะแป๊บนึงคือมันปูแบบทั้งแมปเลยอ่ะ มันมันไม่มีทางที่มันจะไม่ใช่เว้ยอ้าว ฮาปูนทับศัพท์อ่ะเรากดผิดขาด R ไป ฉมวก flying ก็คือปลาแหละ เหมือนบินอะบิน เอาเข็มบินไป เหมือนฉมวก แล้วก็เกี่ยวมันไว้ โอเค ตามนั้นทุกคน แซด แอล โอ้ ได้เลือดอะไรเต็มหมดเลย แซด แอล แม่เจ้า เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ ยังไงอ่ะ ยังไงดี ยังไงดี เอ้ย เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ไอชีสคือถ้าระยะได้ เออ เฮ้ย โอเค โอ้ยไม่โอเค โอ้ย มันให้เกิดตรงนี้เลยทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าเดฟรู้เลยว่าคุณจะต้องเสียชีวิตตรงนี้แน่นอน อื้อหืออันนี้อะไรน้ำพุ นี่ไงทุกคน นี่ไงที่เรายังไม่มา เฮ้ยเรามาถึงจนได้ว่ะทุกคน ที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โอ มั่วจนมาถึงแมปใหม่ได้เว้ย ถ้าในแผนที่มันคือ ใกล้ใกล้พี่เบิ้มแล้วเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ ในนี้ก็ไม่รู้คืออะไรวะ เสียงเพลงมันบอกทุกคนเสียงเพลงได้ยินเสียงเพลงป่ะ เสียงเหมือนแมงวี Are you ready? Go. ตาสุดท้ายแล้วทุกคนถ้าไม่ได้ตานี้เราสตรีมหน้าแล้วนะ นี่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูตั้งแต่เริ่มต้นจนแบบ จนป่านเนี้ย หรือใครที่เพิ่งเข้ามาก็ อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับ อู้สองที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อือหือ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหแม่โคตรแรงเลย อืม ชิด รู้ไหมวิธีผ่านผ่านยังไง ให้ไปอยู่ให้ไปอยู่ใต้ตัวนั้นเว้ย แล้วก็โดดหลบแค่ โดดหลบแค่อีกตัวหนึ่งอ่ะโอ๊ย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  อือหือ อือหือ เฮ้ย อุ้ย โทษโทษโทษ ตกใจ โอ้มันยังมาอีกเหรอ โอ้ย เฮ้ย ไม่โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยใครจะไปสู้วะ โอ้ใครจะไปสู้วะ ทุกคนใครจะไปสู้ ฮะ ใครจะไปสู้ What โอเค น้ำตาไหลเลย โอเคประมาณนี้ทุกคนขอบคุณมากที่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมยังไงก็ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยแล้วกัน ถ้าใครยังไม่ได้ดูแต่แรกก็อย่าลืมกลับไปดูย้อนหลังได้มี playlist ไว้ให้ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ฝันดีครับผม